ก็ตรงนี้นะครับที่จะ เอาทรายลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นกระเบื้องทางเดินนะครับ ปู เอาไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับ ชม ธรรมชาตินะครับวิวสวนเล็กๆของเรานะครับ ก็จะมีต้นไม้เล็กน้อยโอเค เดี๋ยว เริ่มลงมือทำกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่จะได้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นทราย1คิวนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปรับพื้นที่ตรงข้างบ้านนะครับ ตรง ทางสวนออกไปตรงห้องรับแขกนะครับ เพื่อที่เราจะ เอากระเบื้องทางเดินมาปูนะครับ ปรับพื้นที่ใหม่ เดี๋ยวมา ทำกันเลยครับ อันนี้ก็ลูกสาวนะครับ พ่อกับแม่ซื้อทรายมาลูกสาวมานั่งเล่นทรายก่อนละ ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการขนย้ายทรายนะครับ เพื่อมาปรับหน้าดินตรงข้างบ้านนะครับ ก็เครื่องมือเราไม่มากนะครับ ก็ ย้ายทรายด้วยใช้กระป๋อง2ใบนะครับ ก็ค่อยขนมาโอเค เดี๋ยวทำกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ทำการขนทรายจาก หน้าบ้านนะครับ ที่สั่งมา1คิว ด้วยถัง2ถังนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเริ่มปรับ หน้าดินกันครับ โอเคครับ วันนี้ก็ เอาทรายลงนะครับ เพื่อเตรียมปรับพื้นเรียบร้อยแล้ว ก็ เดี๋ยวเกลี่ยให้ทรายมันเรียบเสมอกันนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยว วันนี้คงพอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันครับ ก็นี่นะครับเป็นกระเบื้องสนามนะครับ ก็ ไปซื้อมานะครับ แล้วก็ ตัวหลุม ตัวนี้นะครับ เอาไว้ตกแต่งใส่พวกก้อนหิน สวยๆนะครับ หรือจะเอาเป็นพวกต้นไม้เล็กๆมาปลูกก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรา มา ลงมือเริ่ม ปูพื้นกันได้เลยครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนมุมรกร้างนะครับ ให้เป็น มุมนั่งเล่นนะครับ สวยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือแค่เอาต้นไม้มาลงนะครับ สวยงามแล้ว น้องเชอนั่งเล่นได้แล้วน้องเชอบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย เดี๋ยวไว้น้องเชอเอาต้นไม้มาปลูกแล้ว น้องเชอมารีวิวใหม่นะ บ๊ายบาย